สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของบัลแกเรียนั้นได้มีการกระทบกระทั่งกับบรรดาผู้สนับสนุนพรรคการเมืองที่ออกมาประท้วงต่อต้านนโยบายโปรตะวันตกของรัฐบาลเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากว่าบรรดาผู้ประท้วงหลายร้อยคนที่คัดค้านจุดยืนของบัลแกเรียชาติสมาชิกสหภาพยุโรปกรณีให้การสนับสนุนยูเครนทำสงครามกับรัสเซียออกมารวมตัวกันบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาโบกธงชาติบัลแกเรียและธงชาติรัสเซียเป่านกหวีดและเรียกร้องให้ยุบสภาจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดในประเทศที่ช่วงสองปีที่ผ่านมาที่ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วถึงห้ารอบด้วยกัน และคนนั้นตะโกนขับไล่รัฐบาลในขณะที่ตำรวจปราบจลาจลติดอุปกรณ์เต็มพิกัดถูกส่งเข้าคุมอาคารราชการทั้งหลายหนึ่งในนั้นรวมถึงกระทรวงกลาโหมซึ่งพบว่ามีผู้ประท้วงนั้นเนี่ยครับได้ปาไข่เข้าไปใส่ในขณะที่ผ่านมานั้นบัลแกเรียเป็นหนึ่งในผู้จัดหาอาวุธให้กับทางด้านยูเครนและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นยังได้ยกเลิกมาตรการแบนการนำเข้าธัญพืชจากยูเครนอีกด้วยชาวบัลแกเรียนั้นไม่ต้องการให้มีส่วนร่วมในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเราต้องการเป็นประเทศที่เป็นกลางนี่คือสิ่งที่ทางด้านเนลลี่ยูเลโควานักธุรกิจวัย หกสิบ ปีกล่าวเธอบอกว่าผู้คนชาวบัลแกเรียคัดค้านการส่งมอบอาวุธแก่ยูเครนซึ่งจะสร้างสงครามเพิ่มเติมมากขึ้นไปเรื่อยๆผู้ประท้วงบางส่วนนั้นชูป้ายข้อความมีข้อความว่าเอาฐานทัพอเมริกาออกไปและบัลแกเรียคือเขตแห่งสันติภาพก็คืออ้างถึงการเปิดฐานทัพทหารแห่งใหม่ในสมาชิกนาโต้แห่งนี้คำสั่งล่าสุดที่มาจากสหรัฐนายเหนือหัวของบัลแกเรียคือสำหรับบัลแกเรียแล้วให้สร้างฐานทัพทหารแห่งใหม่นี่คือคอสตาลินคอสตาลินอฟแกนนำของพรรคฝ่ายค้านบอกกับฝูงชนและก็บอกว่านาโต้นั้นควรที่จะต้องขนทหารและก็อุปกรณ์ต่างๆออกไปพวกผู้ประท้วงเสร็จสิ้นการเดินขบวนบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์แห่งหนึ่งที่อุทิศแก่กองทัพโซเวียตและปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พยายามขัดขวางพวกเขาจากการพยายามเข้าใกล้อนุสาวรีย์แห่งนี้ที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนสืบเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย ทางด้านบาลาบันสกาวิศวกรไฟฟ้าวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเปิดเผยว่าเธอหวังว่าการประท้วงจะบีบให้รัฐบาลนั้นยอมลาออกและมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านในส่วนของประชาชนชาวสาธารณรัฐเช็กก็ออกมาประท้วงเช่นเดียวกันและนี่ก็เกิดขึ้นที่บัลแกเรียเมื่อประชาชนนั้นออกมาขับไล่รัฐบาลแล้วก็ขับไล่ให้นาโต้นั้นเนี่ยครับถอนทหารออกจากประเทศตัวเองโดยที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลนั้นให้การช่วยเหลือยูเครนอย่างต่อเนื่องจนทำให้สถานการณ์สงครามนั้นมันลุกลามบานปลาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเรื่องราวข่าวสารแบบนี้ได้ทางช่อง THA Internews ในทุกๆวันนะครับเราจะนำเอาเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกที่น่าสนใจโดยเฉพาะสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศและก็สถานการณ์ความขัดแย้งมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมได้รับทราบกันครับ